แสงสีทองที่แสนอบอุ่นในตอนเช้า มีชายชราชาวต่างชาตินั่งอยู่บนเก้าอี้เพียงลำพัง ตาของเขาจ้องมองไปเบื้องหน้า เหมือนกำลังครุ่นคิดถึงบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้เรานึกถึงตัวเองตอนอายุ 60 ตอนนั้นเราจะทำอะไรอยู่นะ เราจะหยุดเดินทางหรือยัง
ครับ
บางทีการขอไปพักผ่อนไกลๆ ไปเที่ยวคนเดียว จุดเริ่มต้นแท้ๆ อาจจะมาจากความเหนื่อย เหนื่อยในชีวิตประจำวัน
ลงทะเบียน
เรียกสั้นๆว่าเหนื่อยกาย
ให้นอนสองคนก็จะเก็บค่าเต็นท์ 150
ใช้วิธีการนอนที่บ้านก็หาย แต่ใครที่โดนกระทบที่ใจแรงๆ
ตาม
จะเกิดอาการเหนื่อยเหมือนกัน เรียกสั้นๆว่าเหนื่อยใจ อันนี้ต้องเยียวยาเหนื่อยกับเบื่อมีเส้นบางๆกั้นไว้ วิธีเยียวยามีอยู่ไม่กี่แบบ 1. อยู่กับที่ รอจนใจหายดี 2. หนีไปเที่ยว พอใจดีขึ้นค่อยกลับมาหนีจากการเดินทางใกล้ๆ ไปใช้ชีวิตไกลๆ ไปเห็นขอบฟ้า หนีวันคืนซ้ำซาก ไปนั่งมองหมอกบนเขา ไปเดินดูดาวบนผา
โอ้ทำไมเขาขึ้นชิวอ่ะ
หนีจากจุดที่เคยยืน จุดที่เคยเสียใจ จุดที่เคยไร้ตัวตน ไปเหยียบน้ำทะเล และทำตัวเองให้มีค่า พอหายดีแล้วค่อยกลับมาการแก้ปัญหาจริงๆไม่จำเป็นต้องเดินหน้า บุกตะลุยเสมอไป บางทีการหนีไปอยู่กับตัวเองสักพักใหญ่ๆ ก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันนะเหตุผลอย่างหนึ่งที่ทำให้เราต้องออกเดินทาง คือสร้างแรงบันดาลใจ ในบางครั้งที่เรารู้สึกแห้งแล้ง แรงบันดาลใจอาจต้องออกไปใช้ชีวิต และลองผิดลองถูก ไม่แน่สิ่งที่เป็นอุปสรรคกั้นขวางแรงบันดาลใจ อาจจะเป็นความรักในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเก็บกระเป๋า ไม่กล้าออกเดินทาง ไม่กล้าเผชิญโลก จงทำตัวให้เหมือนเรือลำน้อยที่ลอยออกจากฝั่ง ระหว่างทางอาจเจอคลื่นลม พายุฝน ถาโถมเข้ามา แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อเรือลำน้อยนี้กลับเข้าฝั่ง จะไม่กลับมาเพียงลำพังแน่นอน แต่จะกลับมาพร้อมเพื่อนที่ชื่อว่าประสบการณ์
อ๋อเจ้าหน้าที่เรื่องรายละเอียดยังไม่มีเลยครับ